อยสอย นกเอี้ยงหลอด บินมาจับพวกบักมี ผู้ใดฟ้อนน้ำมือนี่ถือลอตเตอรี่ถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
อาจารย์นอตตี้ว่าผู้ใดฟ้อนหลายถือเลขหลายพะนะ ผู้ใดฟ้อนน้อยถือเลขน้อยผู้ใดว่าฟ้อนถือตกแถบพะนะอาจารย์นอตตี้ว่า
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ
มีนิดไอซอยมาปกป้องน้ำสมองของข้าพญาดีเพิ่มที่อาจารย์ตัวโลกละกะบานทางสิทอนี้นะนำนั่งหน่อยเมอาลาคุณพาอินเมนอยู่ฟ้า อยู่ฟ้าสวัสลมองความรู้หนามาสู้มาคำย้ำน้ำตุกเบื่อ
อ่ะนะครับคุณผู้ชมนะครับสำหรับคนที่มาลำแก้บนนะครับได้ถูก
มนนั้นแล้วมนเอาใส่ลำเลือปืนมาขันมากะกะยาตองพออันเดอพอนั้นเด้อพอดีถูกต้อง
อ่า ได้เงินเป็นล้านนะครับคุณผู้ชมได้เงินเป็นล้านเลยนะครับ
ถูกต้องเอาไว้ความอันลมให้สมองนางเฮามาไว้ใส่แจ้ลำแสดงว่าเธออ่านปณิพันธ์ยายนทั้งบทก่อนว่าไว้ของตำนองนั้นเรียนไหลให้ผู้หาคิดได้ทุกอย่างเรียนมาอย่าละให้ข้าบดก่อนอย่าให้ข้าบดก่อนในมอนไหลผ่านนับนับกระทำเอาสองย่อค่ะเดสีซอสีซอให้มองเห็นของน้องเจ้ามีของขาด สักการะเด้อขออนุญาตปากคำหลายๆค่ะลูกสาราจิตนาแสงอรุณมณีอ่ามาลองมาล่ำเสพสองสลองงานให้ปูมณี ขอบคุณขอบคุณไปทางอ่าคุณพ่อเจ้าภาพคุณแม่เจ้าภาพนี่พ่ออีแม่คุณคุณปู่คุณยาเด้อค่ะตำหนักท่านอาจารย์นอตตี้พารวยนะคะเนาะพี่น้องหลายท่านหลายคนกสิลำสิรวยน้ำเล่าขอบคุณขอบคุณบุญบารมีอาจารย์นอตหลายๆเด้อแต่จะจิตนาโหลโหลก็ยังถือน้ำเพลินอยู่ <laughs> งวดก่อนก็ได้แม่เออโหลโหลโหลคือหยังมาเล่าโหลมาเล่าโหลโหลอืมมื่อนี้กับบุญบารมีท่านอาจารย์ทุกองค์มื่อนี้ลูกเต้าอาจสิบ่ได้กล่าวน้ำไปฮอดเบิดสุอันสุมองเพราะว่าจิตนากะ มาใหม่มาใหม่บ่ไปหยังจากต่อไปกะสิหูจักเบิดนั่นล่ะเนาะหันเนาะมื้อนี้กะขอบคุณขอบคุณท่านคุณนายอาทิติมาดิรกราบ เพิ่นได้จักว่าจักงวดเนาะคุณนายเนาะได้สุงวดเนาะแปดงวดแล้วเนาะ แปดงวดแล้วเป็นลูกศิษย์ท่านอาจารย์นอตตี้พารวยนะคะเนาะหลายๆอีพออีเมียหลายๆท่านก็สิได้ อ่าคือกันกับคุณนายนะคะเนาะท่านเป็นคุณนายนายกองค์การบริหารส่วนตำบลช่องสามหมออำเภอหอจังหวัดชัยภูมินะคะเนาะมื่อนี้กาพร้อมด้วยทีมงานบริวารหลายอันหลายอย่างหลายท่านมื่อนี้เบิร์สุปูสุกนมื่อนี้อ่าซิมีหมอลำซิมีทีมงานอ่าอ่าอ่าคณะ นักเรียนผู้สูงวัยตำบลช่องสามหมอนะคะคณะคุณครูวันนี้เพิ่นกสิมามอบอ่าความมวลความซืนให้พี่น้องอ่าลูกศิษย์ลูกหาปูญาลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์นอตตี้เฮานะคะเนาะเอามื้อนี้บ่ว่าหลายอย่างขอให้เจ้าภาพรวยรวยร่ำรวยเงินทองงวดสิมาให้เด้อล้านพันล้านเด้อเอ้ยเด้อ คุณนายอาทิติมาเดลกราพร้อมด้วยอีพอยแม่ภูมารวมงานมื้อนี้เราจะมี อ่าการแห่นะคะเนาะดีอกดีใจกับอีพออีแม่สุขุสุคนอ่าที่ได้ขออนุญาตประทับอีพออีแม่ที่มาสักการะปูญานะคะเนาะกสิคุกคักแน่จังหน่อยค่ะจิตนาขออนุญาตอ่าบริเวณตรงนี้น้อยหนึ่งนะคะเนาะอนุญาตประทับอีพออีแม่เด้อค่ะดูสลัดจิตนาแสงอรุณค่ะ ขอฝากสื่อฝากเสียงกับพ่อกับแม่กับพี่กับน้อง ตัวพาพี่ดังๆหน่อย ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ ขอให้ครอบครัวที่ดวงรักรวยรวยรวยเป็นหงพ่อหงไส้ให้พี่น้องชาวตำบลซองสามหมอ อำเภอยะโคจังหวัดชัยภูมิต่อต่อไปค่ะ อา ดีมานะ ลำนี้ ลำนี้ไปเทดีเทสวาหาได้สวาหานกับบริหารไอ้ดีฮานะละกับสวากับสวาเดเนาะแป้งนางน้องเอ๋ยกันมาตั้งแต่ต้นน่ะแต่ต้องกับวันบ่สถาจิตนาลอดซอยเชียวไว้บ่ได้ไปเฮน้ำเต่าน้ำเจ้ากะเดียวน้องพี่บ่ลังติก็พละฟังบ่ตัวเสียงอยู่สายเสียง สุดยอดนะ ฉันยังเอาเปียใจเรคู่ฉันยังเอาเปียใจเรคู่เขาอันอยู่ละขาดคนเห็นใจ จะมีบ้างไหม จะมี บ้างไหมไผมาสนใจละทาจินตนาเจ็ดปีมาไปกูจับจองพอนาละขาแฟนฉันเศร้าพอนาละขาแฟนฉันเศร้าใครกันเล่าชาวสถานเมตตา
อยู่ตรงนี้นะครับข้อคิดกันสาธุสาธุนะครับ
จากไม้ก็ส่งมา จากไม้
ใครกินก็ขอให้ร่ำรวยเด้อ
ก็ส่งมาถึงจินตนาสานาผจญจินตนาสานาผจญเสียงเสียงก็ละเสียงออกตุมเตอ
ขออนุญาตแชร์กันไปคนละแชร์นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ สำนักอาจารย์น็อตตี้นะครับคุณผู้ชมนะครับ
ตุมเตอตุมเตอ
หลังจากจบเพลงนี้แล้ว
ตุมเตอจะเตอเตอตุมเดินยาวเฝ้าเซินอยู่หน้า
เราจะปล่อยตัวเลขทันทีนะครับสำหรับตัวเลข
หน้าหันกระทางนี้ละอายสาวกาแฟหมอลำคู่
อาอาจารย์น็อตตี้นะครับคุณผู้ชมนะครับ ว่ามีตัวไหนบ้างมีสองตัวสามตัวเด่นเด่นเด็ดเด็ดๆเลยนะครับ
สาวกาแฟหมอลำคู่วัยรุ่นคุณผู้ละบอกกันถึงใจ จิตนา
ดูด้วยกันให้จบคลิปนะครับ
สดใส จิตนา ก็สดใสละขยับเข้าไปเยอะเข้าไปเยอะเข้าไปยังใจจริงๆหมอลำสิ่งกองอิ่มต้องยาว
พูดแล้วแล้วขนลุกนะครับคุณผู้ชมขนลุกมากเลยนะครับ ชมอยู่ตรงไหนก็รายงานกันด้วยนะครับรายงานกันด้วยนะครับ
ยาวยาวยาวเฮ้ ยาวยาวยาวเฮ้ อ่าคุณยายชุติมาดีโรรานะคะ สอยสอยพี่น้องฟังฮะ โอ๊ตอาชีสอยติเอาเอาเอาพี่น้องอยากสอยน้ำ
สอยหมอสอยจากสารคามนะสอยสอย เอาอีกเอาอีกสอยสอย นกเอี้ยงหลอด บินมาจับพวกบักมี ผู้ใดฟ้อนน้ำมือนี่ถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
อาจารย์นอตตี้ว่าผู้ใดฟ้อนหลายถือเลขหลายพะนะ ผู้ใดฟ้อนน้อยถือเลขน้อยผู้ใดว่าฟ้อนถือโตแถ มานะอาจารย์นอตตี้วะ <laughs> พ่อหลายๆนะแม่พ่อหลายๆพ่อหลายที่เราพูดที่ถือดีก็ได้ พ่อหลายแม่พ่อหลายๆเลย โอ้ยบุญหลายสายเย้าพี่น้อง บุญบารมีเด้อท่านอาจารย์นอตตี้ก็ได้ ขอบุญบารมีปู องค์ดำ แม่ยาพร้อมด้วยอ่าเจ้าหน้าที่โอ้ยเจ้าที่เจ้าท่าน เมื่อนี้ที่สิงสถิตในสำนักอาจารย์นอตทุกรูปทุกองค์ อาจิตนากับมาใหม่เนาะอาจสิบ่ฮู้จักอ่ะอย่าถือโทษโกรธลูกหลานเด้ออย่าพูดอนุญาตบาดคำค่ะ ขอบคุณขอขอบคุณขอบคุณขอขอบคุณที่การุณจินตนาอาจารย์ทางโนมาท่านศรัทธาจงเจริญที่เกินไหลมากองท่าที่ทองให้สมหวังขอบคุณท่านผู้ฟังขอบคุณท่านผู้ฟังที่มานั่งเป็นแรงใจ เสียงอยู่สายเสียง โอ้ยจะเป็นอ่อนซ่อนลูกหลานกันเพื่อจะให้ไงเฮกันจักหน่อยยาป่อปลายาป่อปล่อยแล้วก็ยาป่อถิ่มเทแม่แม่ช่องอีสานทุกเขตแดนเขตเพื่อกับพันมวลละก่อนจิตนาละมอนสวยเชเด้อป้ามีงานหน้าก็ไปหามาเวหรือแม่อย่าได้กลับเห็นไปอยู่ไปมีลูกชายมาต้องเว จะไปเศร้าลำกะสิแต่งหาสินสอดกะก็แพ้ก็ที่ก็ละก็ได้ไงได้จินตนาบ่แม่นห่างแม่นแม่กะเสียงเสียงสัตว์เปียพวกกันก็เลยเห็นเอาได้เยี่ยมเตี้ยเฮ้ยปากกามาเด้อมาเด้อมาเด้อช่วยเที่ยวไว้เสียงหัวใจของนางมา เอาว่าไงมาที่หนึ่งเด้อ มาว่าที่บ่อยแม่ เจ้าภาพศรัทธาสุขุสุขกันกา โอ้ถ้าเราสอนละเมิดออกแบบเสียงจะแววว่าติดหัว เสียงจะแววว่าติดหัวอยู่ถ้าที่บอกให้หัวบางเอาใส่ใจผู้รังไม่เป็นดูรังสีดำเลยว่าตัวจับเอาว่าใส่ใจให้ดำถึงเวลานัดไอ้ใช่มาแล้วไม่เห็นหน้าแล้วว่าเขาพานหากมองหนุ่มไหนเอ้าก็ไม่ละเมิดหนุ่มคนนั้นละไม่หนุ่มละเขาอาทิพันแต่ว่าฉันไม่เรื่นสายตาว่าน้องหญิงหญิงจึงมามาเที่ยวรักนา ด้วยใจฉันรักมันไม่ซึมศรัทธายังจำละคำมั่นสัญญาตราชีวานี้ยังจำมองแต่โบผู้ผมเป็นผมโบสีชมพู แต่โบผูกแต่หนู ทำไมล่ะเป็นโบสีดำผูกไม่มีทางแก้ รักแท้แต่คงไม่เจ้าเพียงเพียงขอก็ทำก็สัญญายังหาเมื่อหาพระเวทเฮ้ยเมื่อหาพระเวอุกจะเดบ่ยากคิดหอนา หอนาเสียไปถ่ายอยู่ใส่นอนบ่ได้ใครรักมาเนาครินพอหมอนแล้วบอกนอนมาเตือนจากเดือนเลื่อนไปเป็นปีสิบปีก็ไม่มีคำว่า อักษรราผู้สุคนให้ร่ำให้รวยเงินทองเบิดหนี้เบิดสินสาธุ ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ ลานานวลนวลนี่นาลานานวลนวลนี่นาเห็นหำหมากินเขากับว่าแซ่บเห็นหำหมากินเขากับว่าแซ่บเห็นหำคนละใครแน่ อีละมาลีตีติด เว้ยมนุษย์มาหน้าก็เป็นยังซี่ล่ะ แน่ตั้งหำตั้งยังไปวันนี้จะให้ให้ทางคุณนายแก้บนนิดนึงนะคะเนาะพี่น้องที่อ่าที่สกามาสักการะเนาะค่ะเนาะ อ่าขอการเรียนเชิญอ่าคณะคุณครูนักเรียนผู้สูงวัยตำบลช่องสามหมอนะคะค่ะกราบเรียนเชิญอ่าหน้าหน้าปู่เลยค่ะ
สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านที่เดินทางมาแสดงความยินดีในวันนี้นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คุณนายจิติมาดิลกลาภนะคะ วันนี้ท่านมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ที่ท่าน ได้มาณที่ตรงนี้นะคะ ความประสงค์จุดประสงค์ก็คืออันเดียวกันนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยและร่ำรวยค่ะ วันนี้ก็เลยค่ะ ก็จะได้นำเพลงนะคะ ได้มาแสดงต่อหน้าปู่นะคะต่อหน้าปู่ ให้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 ปู่ได้ชมนะคะ ค่ะ จ้า ตอนนี้ก็คงพร้อมแล้วนะคะคุณนาย
ขอขอเสียงปรบมือสวดๆต้อนรับ นักเรียนสาวสำน้อยนะคะ <laughs> สาวสำน้อยค่ะ <laughs> สำน้อยนี่แหละสำน้อยนี่แหละมีแต่สิบสี่สิบห้านะคะมานี่ ค่ะอาเรนเชิญแล้วค่ะ ขออนุญาตนิดหนึ่งนะคะจะ อ่าเพื่อจะแก้บนนะคะเพราะว่า ได้บุญได้บานสารเก้าปูแล้วก็จะมาเฮ็ดสมคุมมาตรปรารถนานะคะ เมื่อหนาก็น่ายสิเอาห่านมาตั้งอยู่บ่องจอดรถประสันสวดสวดให้แล้วแน่ ชุดใหญ่ไฟกระพริบประสันละว่า ค่ะวันนี้ก็ ปูเอ้ยลูกเต่าหลานสมก็มาปรารถนา บอกยังไว้ ขอยังไว้ สมก็มาปรารถนาแล้วก็เฮ็ด ตาม สัญญาที่ได้บอกกับปู่กับย่าเด้อย่าปู่ย่ารำสาวสวยเราด้วยค่ะ ปู่เอ้ยวันหน้าให้รางวัลที่หนึ่งได้ไงก็นี่เด้อ
เอา จ้าไทยไทยวิ่งศูนย์วิ่งศูนย์ แล้วก็มีศูนย์เจ็ดศูนย์แปดเจ็ดแปดแล้วก็ศูนย์สี่
ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีศูนย์
เลขสามตัวเพิ่นกะ ศูนย์เจ็ดแปดแล้วก็ศูนย์แปดสี่เนาะ ครับนี่เด้อไปตัดเหรียญเอาตัดเหรียญเอาครับ
เสื้อเก่งค่ะ
ปิงบ่ได้พี่น้อง เปียกกับเปียกอยู่
สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับผม แฟนช่อง YouTube Khon Surin TV นะครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ เพื่อบ่ให้พลาดข่าวสาร อีกนิดนึงกดรูปกระดิ่งให้นำแน่ครับ รูปกระดิ่งกิ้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 งกดนำครับ ลงคลิปย่ำได้ทันสิบ่พลาดคลิป แล้วก็สิบ่พลาดข่าวสารในช่อง YouTube Khon Surin TV ครับผมก็ขอบคุณหลาย ๆสำหรับผู้ที่กดครับผม ขอบคุณครับ